ผู้หญิงสมัยนี้นะคะ ชอบปากอุมอวม อุบอุบอูบอะเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ไฟมันลนคอเจ๊อยู่นะ เจ๊ไม่ร้อนเหรอ อุ้ยดูหน้าดิ มาทุกคนวันนี้นะคะปอก็มาอยู่ในเกมยันเดเระเนาะสำหรับ คำถามที่มีคนถามปอว่าพี่ปอได้เห็นข่าวหรือยังคะแล้วพี่จะเลิกทำเกมนี้ไหมนะคะปอคิดว่าเพื่อนๆบางกลุ่มหรือบางคนนะคะอาจจะเห็นข่าวดราม่าของผู้พัฒนาเกมนี้แล้วใช่ไหมคะมันช็อกนะทุกคนปออะ ยังบอกว่า ช็อกอยู่เลยนะคือคนที่มาบอกปอเนี่ยคือน้องไลมิโกะนะคะว่าเฮ้ยพี่ปอมันมีดราม่าอยู่นะพี่ตอนนี้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งปอก็เฮ้ยจริงหรอเลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไปตามข่าวแล้วก็ไปอ่านหลายๆความคิดเห็นนะคะทุกคนซึ่งมันก็มีบางช่องที่เขาเนี่ยออกมาโพสต์ว่าเฮ้ยเขาจะไม่ทำเกมนี้แล้วนะคะส่วนตัวของปอนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยปอได้โพสต์ลงไปในชุมนุมแล้วใช่ไหมแล้วปอก็ลบออกค่ะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นวันแรกที่เราเนี่ยได้รู้ข่าวใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยมันแย่ว่ะมันแบบต้องเลิกเล่นเกมนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยโพสต์ลงไปเนาะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 2-3 วันนะคะปอก็ได้ไปหาข้อมูลหลายๆอย่างไปอ่านความคิดเห็นจากต่างชาติจากคนทำ mod จาก creator หลายๆคนนะคะคือบางคนเขาก็คิดไม่เหมือนกันนะคะส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าค่อนข้างช็อกนะไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นนะคะและปอก็ไม่เห็นด้วยซึ่งปอเองก็ได้พูดคุยกับคนที่เขาได้สร้าง mod นะคะก็คือเป็นชาวต่างชาติเนาะและบางคนนะคะก็ทำงานกับเกมนี้โดยการสร้าง mod ดีๆมาให้พวกเราได้เล่นหรือว่าคนอื่นได้เล่นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่ติดตามช่องปอนะคะก็จะเห็นว่าปอเนี่ยได้เล่น mod ต่างๆมากมายนะคะจากต่างชาติหลายๆท่านเลยนะคะนั่นแหละค่ะคือผลงานที่เขาเนี่ยได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ได้เติบโตพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะซึ่งก็เลยคิดว่าบางช่องแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแยกแยะระหว่างงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวของเขาได้ค่ะซึ่งปอก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะและถามว่าทำไมถึงยังเล่นต่อค่ะพี่เพราะว่าปอเนี่ยเล่นเกมนี้นะคะมาหลายปีแล้วก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับตัวเกมตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องหลายๆอย่างนะคะซึ่งปอก็เลยคิดว่าปอจะไม่ยอมให้ข่าวเฉาของ แค่คนคนเดียวเนี่ยมาหยุดการทำงานของเราแล้วก็ความชอบของเรานะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะเผื่อว่ามีคนแบบว่าพี่ปอทำไมยังลงเกมนี้อยู่อันนี้คือปอได้มาอธิบายให้ฟังแล้วนะคะการที่ปอเล่นเกมนี้อยู่นะคะไม่ได้แปลว่าปอเนี่ยชอบหรือว่าสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำนะคะทุกคนไม่ใช่นะคะมีคอมเมนต์หลายประเภทที่บอกว่าทำไมคุณยังเล่นเกมนี้อยู่คุณเห็นด้วยหรอกับการที่เขาทำแบบนั้นซึ่งปอคิดว่ามันไม่มีใครเห็นด้วยหรอกค่ะกับการที่เขาเนี่ยไปทำแบบนั้นกับเยาวชนนะคะทุกคนก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็รับไม่ได้นะคะทุกคนคือมันแย่มากๆเลยนะคะไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะปอจะมาทำงานแล้วก็มาเล่นเกมที่เราชอบกันต่อนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับน้องอายาโนะเช่นเคยนะคะทุกคนคือปอเนี่ยไปเจอ mod อันนึงมาค่ะแล้วก็เป็น mod ที่ผู้สร้างเนี่ย เขาทำมาขำๆแต่ว่าเอามาแจกค่ะแล้วปอก็ไม่พลาดที่จะนำมาให้ทุกคนได้ดูนะคะซึ่งบอกเลยว่าเป็น mod ที่ what อะไรกันนี่ทำเพื่ออะไรแต่ปอว่านะเขาน่าจะทำเอาฮาทุกคนเดี๋ยวปอจะมาแปลงร่างให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเฮ้ยที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันเป็นเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งค่ะทุกคนและคือแบบฮาจริงจงจับตามองดูดีๆค่ะ1 2 3โอ้ my god แกเขาทำมาเพื่ออะไรอ่ะคือปอไม่รู้นะแต่ว่าเจ้าของมอดนะคะเขาเขียนชื่อเจ้าตัวนี้ว่า55555อย่างนี้อ่ะซึ่งแปลว่าเขาน่าจะทำมาเอาขำๆปะและปอก็ไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้นะคะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขา ทำจากการ์ตูนเรื่องไหนหรือเปล่านะคะทุกคนแต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมันก็แบบว่าไม่คุ้นเลยนะคะทุกคนค่ะดูตรงแขนสิคะคือตรงแขนนะคะเขาสักด้วยนะแล้วถ้าเราลองมองดูดีๆเนี่ยมันเป็นรอยสักที่มีรูปหัวกะโหลกด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าในส่วนของเอวนะคะเขาเป็นสาวที่มีเอวเนี่ยค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะประมาณเท่านี้ได้ปะเนี่ยประมาณเท่าเนี้ยคือแบบว่ามันเล็กเกินไปหรือเปล่าแก ดูดิแล้วคือหน้าอกใหญ่มากเดี๋ยวนะอยากรู้ว่าสวยๆแบบนี้เนี่ยรุ่นพี่ชอบไหมคะ รุ่นพี่คะฉันสวยไหมคะ
Then. You mentioned that you like guys with hands, but
ชอบไหม คะแบบนี้ อกเป็น อกก้นเป็น
what else do you like to see in a guy?
ก้นเลยนะคะแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีท่าทางอะไรของเขาหรือเปล่านะคะปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว พอปอกดนั่งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ไปเลยล่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ปึ๊บ ก็คือหน้าตาปกติค่ะแต่เมื่อปอกดนั่งนะคะปึ๊บ เฮ้ยลูกกระตาหายไปไหนคะเดี๋ยวกลายเป็นสาวตาขาวเฉยเลยทุกคนคือไม่รู้แล้วว่ามันคือคนหรือเป็นผีกันแน่นะคะเดี๋ยวทีนี้นะคะปอจะมาลองกดนอนดูค่ะปึ๊บปึ๊บ พอเรานอนกับพื้นใช่ไหมก็คือดวงตาเนี่ยกลับมาเดี๋ยว มันซูมใกล้เกินไปหรือเปล่ามันใกล้จอมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เห็นหน้าตาของเขาชัดๆนะคะคือแบบเป็นสาวที่แบบปากสวยนะผู้หญิงสมัยนี้นะคะชอบปากอมอวม
What?
อุบอุบอุบอะเอ้ยไม่ใช่ดิชอบปากอุบอวบ อุมอุมหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็มีกะด้วยนะคะปอชอบนะปอชอบผู้หญิงที่มีกะตรงหน้านะคะมันดูแบบว่าเหมือนสาวฝรั่งเลยนะคะทุกคนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้คือมันซูมเองเด้อทุกคนแฮ่แฮ่แฮ่วัดดีดีแน่นี่นอนให้ไฟลนคางเลยค่ะนี่เจ๊ไฟมันลนคอเจ๊อยู่นะเจ๊ไม่ร้อนหรอเดี๋ยวปอขอเรียกผู้หญิงคนนี้นะคะว่าเจ๊แล้วกันนะมันน่าจะเหมาะกับเขานะคะทีนี้นะคะปอขอลองหัวเราะแป๊บหนึ่งนะคะไหนดูสิ วิ่งดูหน้าดิ <laughs> ตลกว่ะ คือแบบว่าตลกอ่ะทุกคนทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะลองให้นางเนี่ยมาอยู่ในชมรมดราม่าดีไหมเอ๊ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวปอขอหยิบอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะคือแบบว่าอยากจะเห็นท่าทางเฮ้ย ไปไหนจ๊ะมานี่เร็วไอ้หนุ่มเหมือนเขาจะไม่ยอมมาเลยนะนี่ไม่เชื่อใจเจ๊หรอฮะเฮ้ยมีคนเห็นแน่เลยอะ ทุกคน เฮ้ยเจ๊ เจ๊ทำอะไรลงไปอะเจ๊ โอ้ my god แล้วคือ เวลาเจ๊ฆ่านะคะเจ๊เนี่ยจะแบบว่าหลับตาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยว เฮ้ยมานี่เซไอ้หนมมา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 ตอนเนี้ยไม่มีใครเห็นแกหรอกนะเพราะว่าพวกมันเนี่ยสายตาไม่ดีนะฮือดูสิวันนี้เจนะคะเพิ่งฆ่าเด็กหนุ่มไปนะคะทุกคน เน่เป็นไงเฮ้ยปอว่านะพอนางเนี่ยถือไม้เบสบอลนะคะก็เข้ากับนางเลยนะคะคือปอเพิ่งเห็นนะคะว่า สะดือของเจ๊เนี่ยเจาะด้วยนะโอ้โห เจ๊นี่มันแซ่บจริงๆเลยอะเอ้ยเป็นสาวที่แบบว่าเจาะสะดือแล้วก็สักด้วยนะเจ๊เฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยนี่ว่าแต่พวกแกจะไปไหนกันเหรอจ้าเด็กๆมาให้เจ๊สั่งสอนซะโดยดี สักหน่อยสักหน่อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ฉันว่านะตอนนี้หน้าเจ๊เนี่ยเริ่มแปลกๆแล้วนะจ๊ะนี่ตอนนี้เนี่ยนะไม่มีใครเห็นไอ้หนุ่มคนนี้เลยเหรอว่ามันนอนตายอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้อโอ้ดูสิเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยมีแต่ชุดสวยๆเต็มเลยนะเจ๊เนี่ยอยากจะใส่เหมือนกันน่ะแต่ว่าเจ๊คงใส่ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเจ๊เนี่ยหุ่นดีเกินไปน่ะก็เลยคิดว่าคงใส่เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ไม่น่าจะได้สักเท่าไหร่ ไม่ต้องตกใจไปไอ้หนู เฮ้ยไอ้หนุ่มยาโอ้โห เรียบร้อย เจอไอ้หนุ่มหน้าหนวดนะคะ ดับเกิดค่ะทุกคน โอ้โห กำลังสั่งสอนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เลยนะคะคือปอว่านะมอดนี้เนี่ยน่าจะทำขึ้นมาให้เราเล่นขำๆอ่ะเอาล่ะเจ๊กลับมาลันแล้วค่ะเป็นไงไม่ต้องอิจฉาเจ๊ค่ะแหมเมื่อกี้เห็นนะว่าเหล่มองเจ๊อะ อิจฉานะสิที่เจ๊เนี่ยหุ่นดีขนาดนี้เนี่ยนะนี่หนุ่มๆอุ้ยดูสิหนุ่มๆแก๊งนี้เนี่ยมีแต่เท่ๆอะชอบไหมจ๊ะคนสวยๆนะฮือหุยดูดิเขาแอบมองเจด้วยนะ เป็นไงตลกว่ะ
Okay, okay.
เฮ้ยไปดีกว่าเดี๋ยวปอจะลองให้เจนะคะเปลี่ยนท่าเดินค่ะถ้าเจเปลี่ยนท่าเดินเนี่ยมันจะแบบว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้คือเป็นท่าที่เจยืนใช่ไหมแต่เดี๋ยวปอจะพาเจไปเปลี่ยนค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยดูนี่ เดี๋ยว อุ้ยดูหน้าดิหน้าตลกมากอ่ะอันนี้คือเจ๊เนี่ยกำลังทำท่าเข้มอยู่นะเป็นไงเจ๊หน้าดุพอไหมเจ๊มันไม่น่าดุเลยเจ๊มันดูน่าตลกอ่ะคือแบบว่าเขาเนี่ยพยายามนะคะทำคิ้วขมวดแล้วก็ทำปากแบบว่าแบะๆใช่ปะแต่คือมันออกมาตลกไงเฮ้ยหวัดดีเพื่อนเป็นไงถ้าทรงนี้ล่ะชอบเจ๊ไหมว่ะดูสิเดินท่าเหมือนกันเลยนะคะเฮ้ยอย่าผลักเจ๊ดิโห อุตส่าห์ยอมลงทุนเปลี่ยนท่าเดินเลยนะเว้ยเพื่อนไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันไม่เคารพเจ๊เลยอ่ะเจ๊เจ๊ควรที่จะต้องสั่งสอนพวกมันสักหน่อยนะเจ๊ได้เลยเดี๋ยวเจ๊สั่งสอนมันเองนะเฮ้อเมื่อกี้ใครผลักเจ๊เหรอได้เดี๋ยวเจอกันหน่อยนะวัยรุ่น คนนึงเดินเข้ามาน่ะและแน่นอนว่า มันเสร็จเจ๊ค่ะทุกคน เฮ้อเป็นไง เฮ้อ จะมาหือกับเจ๊อย่างนั้นเหรอให้ตายเหอะ พวกแกกำลังคิดผิดแล้วล่ะเพื่อน และนี่คือสิ่งที่เจ๊ทำลงไป เอาละลาก่อนนะเจ้าเพื่อนยาก นี่แน่ เผาไปเลยค่ะอุ๊ยเจ๊ตอนนี้เจ๊เนี่ยตัวเลอะเลือดเต็มเลยนะคะไม่เป็นไรหรอกเจ๊ชอบ เฮ้ยไอ้พวกหนู รู้ไหมว่าเพื่อนแกเนี่ยนะหายไปคนหนึ่งนะเฮ้อรู้บ้างไหมอย่างน้อยเนี่ยนะฉันก็ได้สั่งสอน พวกมันเนี่ยไปคนหนึ่งแล้วล่ะเป็นไงเจ๊โหดไหมตลกอ่ะทุกคนคือแบบสำหรับมอดนี้นะคะปอให้ประมาณ6เต็ม10นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะเราสามารถนะคะเล่นเพื่อเอาคอนเทนต์ได้อะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ๊คนนี้นะคะคือไม่รู้เลยว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรดีนะแต่ขอเรียกว่าเจ๊นั่นแหละค่ะน่าจะเหมาะกับเขานะคะทุกคนไม่ต้องตกใจหน้าเจ๊นะคะเพราะว่าหน้าเจ๊เนี่ยเหมือนเป็นสาว สายฝอเลยอะ เอาละค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน